ค่ะขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝนพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดกับพาพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่หน้าแม่ฉวี๋นำกันค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาอยู่อ่าทงไฮ่ทงนาของเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาพ้องัวงามเพิ่นพอดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาฟังตัวเลขนำกันพอดีเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มาชมงัวงามนำกันนำค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเขามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาค่ะทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นเพียงสื่อกลางเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางของแม่ฉวี๋งวดเมื่อกี้นี่กะเข้าเนาะค่ะหนึ่งเก้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กะเข้าเต็มๆเนาะค่ะพอดีได้ยินข่าวว่านกมาฮ้องบอกเพิ่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นกอยู่ไอ้อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นนี่ล่ะค่ะมาฮ้องบอกเพิ่นค่ะเพิ่นก็เลยไอ้บอกอ่าชาวบ้านแถวนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าโตเพิ่นเองน่ะบ่ซื้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ถือเพิ่นถือในศีลในธรรมค่ะว่าเพิ่นก็สิบ่เล่นอ่าของหมู่นี้บ่เล่นแนวหมู่นี้เนาะค่ะบ่เล่นเลขเล่นเบอร์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเพิ่นก็เป็นคนบอกอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะแม่ฉวี๋
ค่ะ สวัสดีค่ะหลานๆว่าจังได๋น้อ
ค่ะโอ้ยได้ยินข่าวว่าอันไอ้งวดวังหันนี่แม่ฉวี๋บอกไอ้ชาวบ้านแถวนี้ค่ะเพิ่นถูกเลขนำค่ะก็ได้ทางช่องของเฮาก็ได้ได้แวะ เขามาหาแม่ฉวี๋ค่ะ เพราะว่าได้ยินว่านกฮ้องบอกจั่งใดน้อค่ะ นกฮ้องบอกจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่ค่ะ
ค่ะ แม่ฉวี๋บังเอิญตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ไปวัดทุกมื้อทุกมื้อบังเอิญมื้อนั้น
ค่ะ
มันก็มาให้โศกตัว
ค่ะ
มันก็ว่าห้องอยู่หลังกุฏิมันก็ว่าเก้าฟังคักๆก็หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอ้าวเลขบ่อมนอกมันมาให้หวยตัวนี่ก็พากันบอกกันกับกับเจ้าอาวาสเพิ่นแล้วก็กับพวกไปนี่ก็บอกแล้วก็ซื้อก็มีผู้ถามบานนี่
อืม ค่ะ
อันแม่ฉวี๋ได้เลขบ่ได้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้ามุเจ้าอยากได้เสื้อโลดเด้อคันดวงดีก็ได้ดวงบ่ดีก็แล้วแต่มุเจ้าแม่ก็รู้ว่าจังสิตัว
ค่ะ
บาทนี่มันก็เจ้าก็ได้นำบักหลายตัวละบาทแต่ว่าแม่น่ะบ่ซื้อดอกมันผิดศีล
อืม
แม่อยู่ในศีลกินในท่าแม่บ่เฮ็ดหยังดอกบ่เคยตัวเคยหยังดอกแต่ว่าคันถามก็เว้าให้ฟังตัวหลานอยากรู้จักก็ได้
ค่ะ อืมก็คือบอกซื่อๆค่ะบ่ซื้อ
บ่
อ๋อ
บ่เล่นเลขจักเทื่อบ่เล่นจักเทื่อม่วนนี่
ให้ ค่ะก็เว้าสู่กันฟังนี่ก็เว้าได้อยู่
ได้ค่ะได้
ค่ะ ไปเว้าเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ แม่ฉวี อันนี้ก็อยู่กับไร่กับนาเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม บรรยากาศก็บรรยากาศดีเนาะค่ะ
แม่น
ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นปลูกมันนำ
ค่ะ ปลูกมาหลายตัวหกสิบเจ็ดสิบไร่ผุนตัวหลานเอ้ยแม่เฮ็ดก็ได้ลูกมีลูกมาซอยนี่แห้งเฮ็ดหลายปีนี่
อืม แล้วบ้านนี้ก็มีงัวพันธุ์นำ
มีค่ะงัวพันธุ์งัวพันธุ์สองตัวแต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยเอาออกสมแล้วตัวน้อยก็สมอยู่แต่มันหังคือบ่งามปานตัวใหญ่ดอก
โอ้ รับอันสมอันน้ำเชื้อนำ
ค่ะรับสมอยู่
โอ้ แล้วก็เป็นไอ้ ได้เทื่อละเท่าใดค่ะ
อ้าวปีวังหันมาเขาสมมาสมจะสิบห้าตัวหุ่นบอกก็ตัวละพันละพันละพันพอได้ค่าห้ำมันตัว
พะ โอ้
ควายก็รับสมควายก็ได้สิบตัวเลยตัวควายก็ได้
ควายนี่ก็พันหนึ่งคือกันแม่นบ่คะ
ค่ะควายก็ตัวละพันก็ละแวกแถวนี้เขาเอามาสมหมดนั่นแหละควายก็ได้ควายแม่มันก็งามงามตัว ตอนนี้เพิ่นเอาไปลามอยู่ส่งหุ่น
อ๋อ ค่ะ โอ้ ควายก็ ควายก็มี
แม่นควายตัวหนึ่งงวดสิบตัว
อื
งัวพันนี่สองตัวออกจากหันก็เป็นแม่พันธุ์หมดค่ะ
ม ค่ะ โอ้ ก็คือไผสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะแม่ฉวีเนาะ
แม่น
อืม ก็ขนาดแต่ป่ามันก็ยังหกสิบเจ็ดสิบไร่
จ้าปลามองเกเจ็ดไร่ปลายางอีกสิบไร่
โอ้ มงเกนี่คือค่ะไผสนใจรับซื้อก็ติดต่อมาได้
แม่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเบิดหมากแล้วค่ะ
โอ้ อันนี้คือมันหล้าแล้วเนาะ
แม่นเก็บเบิดมือว่านมือก้อนนี่ขายมือก้อนให้ได้สี่พันค่ะ
โอ้
ขายปีนี้ได้สามหมื่นกว่าค่ะ
คือ
บักมองเก
ค่ะ โอ้ เป็นสวนมงเกนำ เพิ่นเฮ็ดเกษตรโดยเฉพาะเลยเนาะค่ะ
ค่ะ แม่นลูกชายเพิ่นก็มาจกแม่นเพิ่นสิเลี้ยงปลาเพิ่นสิเฮ็ดน้ำเพิ่นสิเลี้ยงปลูกหญ้าเลี้ยงงัวแล้วเพิ่น
อืม ค่ะแม่ฉวี อ๋อ
โครงการของเพิ่นก็ดี
ค่ะ โอ้ ก็สนับสนุนกันไปเนาะแม่ฉวีเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่อยเฮ็ดค่อยทำกันไปเนาะแม่ฉวี
ค่ะ
ค่ะ
มางวดนี้แม่ฉวีกะไปวัดมาคือกัน แต่ว่าคิดว่า คิดซื่อๆได้นี่บ่แม่นว่าสิให้บ่งบอกว่าเป็นตัวเลขตัวหวยคิดซื่อๆงวดนี้มันสิมีศูนย์อาจจะเป็นศูนย์ศูนย์หรือสิเอาอีหยังตัวใดมาใส่ก็ได้เด้อค่ะ
ค่ะ
แนวทางมันไปจังซี่
ค่ะ
คิวหรือบ่คิวก็แล้วแต่บุญวาสนาของพวกหมู่เจ้าเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็เป็นว่าสิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะให้เป็นแบบว่าบุญของเฮาถึงก็สิได้ถ้าบุญบ่ถึงก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะแม่ฉวีเนาะ
ค่ะเป็นแนวทางค่ะ
ค่ะ เป็นโตหนึ่งหนึ่งไอ้ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์แล้วก็โตได้อีกค่ะ
คิดว่าจะมีศูนย์แต่ว่าขั้นเป็นว่าอีกตัวสองก็คือเจ็ดค่ะ
อืม
เจ็ดนี่จะเป็นเจ็ดหนึ่งหรือศูนย์เจ็ดจังสีนะค่ะ
โอ้ ศูนย์ศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งกับศูนย์เจ็ด
ค่ะประมาณประมาณว่าคิดแต่ว่าก็สิบ่พลาดแห้งค่ะบางเทื่อก็ออกถึงสองตัวบางเทื่อก็ต้องไปนำตัวหนึ่งจังสีนะค่ะ
โอ้ แต่งวดว่างหันน่ะตินกมาฮ้องบอกหั่นติค่ะ
แม่นค่ะ แต่ว่าทางนี้มันก็อยู่ในศีลกินธรรมแล้วบ่เล่นเลขเล่นหวยแต่ว่ากับมีผู้ถามก็บอกได้จังซี่นะค่ะ
อืม
ถ้าบุญหลายมันก็สิได้เนาะก็สิเข้ากัน
ค่ะศูนย์เจ็ดนำตัวหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เบอร์โทรแม่ฉวี๋นี่มีบ่ค่ะ
มีอยู่ค่ะ
ค่ะ ตัวใดนอค่ะ
ศูนย์แปดหก
ค่ะ
สองหกสามหกเจ็ดศูนย์ห้า
ค่ะ ศูนย์แปดหกอะไรอีกรอบค่ะ
สองหก
ค่ะ
สามหก
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ห้า
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของแม่ฉวี๋เนาะค่ะ อันนี้คือ
ค่ะ
คือก็มักก็ชอบเป็นพิเศษเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าหังบ่เล่น
บ่ค่ะ
ให้เล่นบ่เล่นค่ะ
บ่ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าหังบอกบอกได้อยู่
บอกได้ค่ะ
ค่ะ แต่ก็เป็นนำเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ ก็มีโอกาสเขาโอกาสหลุดได้ค่ะก็พิจารณาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตัวเลขแนวทางของแม่ฉวี๋ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแม่ฉวี๋ก็อยู่อยู่กับนาเลยบ่ค่ะ หรือจั่งใดค่ะ
ค่ะ อยู่กับนาค่ะ
โอ้ อยู่กับนา
ทำมาหากินอยู่นาค่ะ เพราะว่ามักเกษตร เกิดมาเป็นลูกเกษตร ก็เลยเฮ็ดเกษตรจั่งซี้นะค่ะ
โอ้ อันนี้ก็คือมีปลูกมันนำ
ค่ะ
เลี้ยงงัวนำ
ค่ะ
ป๊าดอันนี้คืองัวเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อยู่ข้างเล้าเพิ่นนี่ค่ะ
งัวพันธุ์ตัว งัวพันธุ์
งัวพันธุ์ใกล้ๆนี่เนาะค่ะคันสนใจหาอยากมาผสมงัวนี่เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ก็ติดต่อแม่ฉวี๋มาได้
ค่ะ
ก็อันนี้คือพิกัดอยู่หม้องใดแน่ค่ะ บอกพิกัดแหน่ค่ะแม่ฉวี๋
ก็อยู่แต่นี่ล่ะค่ะ สิ สิสิบ่
ไอ
สิบ่แก่สมแก่หยังเลยค่ะ
ค่ะ อยู่อำเภอตะการ
เอออำเภอตะการค่ะ
ค่ะ บ้านบ้านโคกน้อย
บ้านโคกน้อย
ค่ะ
หมู่แปด
ค่ะก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะก็ผ่านเบอร์โทร
ค่ะ
ถ้าหาผสมอยากผสมงัวผสมใดเนาะค่ะ ถ้าสนจิตสนใจค่ะ ศูนย์แปดหก สองหกสาม หกเจ็ดศูนย์ห้า ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเบอร์โทรแม่ฉวี๋ค่ะก็ตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ พี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ก็แคปหน้าจอไว้ก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ฉวี๋ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณแม่ฉวี๋หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางกับทางช่องของเฮาเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะอ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่าค่ะค่ะขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมมาเยียน
แม่ฉวี๋ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนยาย
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ ตัวเลขแนวทางสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ฉวี๋เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแนวทางแม่ฉวี๋ค่ะ ค่ะก็ เบอร์โทรของเพิ่นก็ศูนย์แปดหก สองหกสาม หกเจ็ดศูนย์ห้าค่ะ สำหรับเบอร์โทรของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็สำหรับตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะก็ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงสื่อกลางเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนำกันค่ะในคลิปนี้ ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อค่ะมีโชคมีชัยสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เป็นเศรษฐีเงินล้านสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลากันไปก่อนเนาะค่ะพ้อกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ